สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาฟังนะครับ เป็นรถ ไตตันสี่ประตูนะครับ วันนี้มีจะตั้งทั้งสองสาขาเนี่ยกาญจนบุรีแล้วก็ชลบุรีเนี่ยรวมกันแล้วสิบคันกันเลยทีเดียวนะครับ มาฟังคันนี้กัน
สาวงามพิจิตรหน้าพิษชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิต อยากคิดหมายปอง ผิวเรืองเหลืองผ่องดังทองมาเจอ งานวัดแข่งเรือท่าหลวงมันดวงมาต้อง
บันทึกกันหน้าร้านนะครับติดถนนสุขุมวิทนะครับ
น้องยืน อยู่เหนือตลิ่งคลอง
ในพื้นที่ที่มีเรียกว่า เสียงรบกวนเยอะๆแบบนี้นะครับ
แอบรักชมตรูแอบดูแอบมอง
คันนี้ชุดนี้ก็ยังคงทำเสียงได้เด่นชัด
ไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดน้อ
นะครับจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
ง งานวัดท่า หลวง บวงสรวงทอเพชร และนานาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง
เลือกใช้สวิตชิ่งแท้นะครับ เสียบไฟบ้านไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ
สาวงามพิจิตร
มีลำโพงหน้ารถด้วย
อดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจาแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไหวเร่ขาบน้องพากลับวังทองเคล้าคลอ แลบน้อง
เสียงเด่นๆแบบนี้สำนักเดียว Ks sound นะครับ ทั้งชลบุรีและกาญจนบุรี นะครับ สัมผัสกับเสียงคุณภาพได้ทั้งสองสาขานะครับ
งานวัดท่าหลวง บวงสรวงทอดเพชร และนานาเสร็จ ลูกใคร จะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บนบาน
นะครับใช้ นะครับ power amp ขับเสียงกลางนะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นงานของ GTX นะครับ อ่า เล็กไหมคืบนิดๆนะครับ ขับลำโพงสามคู่ นะครับ อุ่นๆนิดๆอุ่นๆนิดๆนะครับ เป็น power amp ตระกูล เอ บี แน่นอนแหละต้องมีความร้อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงจะได้เสียงดี แต่ถ้าเกิดเป็น power amp ตระกูล Class D เนี่ย เสียงจะฮัมฮามหยาบๆนะครับ แต่ power amp เอ บี เสียงจะดีกว่านะครับไพเราะกว่าน่าฟังกว่ากันเยอะเลย คราวนี้นะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับ โปรโมชั่น สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เพราะว่า sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว exad แปด นิ้ว orion หกจุดห้า นิ้ว Taurus แถมฟรีกระจังหน้านะครับ เป็น หกจุดห้า นิ้ว Taurus มีสวิตช์เปิดปิด คราวนี้เปลี่ยน power amp จาก Taurus เป็น GTX นะครับ เนียนๆกันเลยเสียงหวานๆนะกันเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้สนใจจับจองคิวกันได้เลย งานติดตั้งคุณภาพสูง สี่ ประตูต้นฉบับต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ